คุณกำลังรับฟัง palmmyz พอดแคสต์ดำเนินรายการโดย palmmyz และปาล์มคนหล่อ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันกับรายการพอดแคสต์ครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กันกับแขกรับเชิญของเราก็คือ สวัสดีครับผมปาล์มคนหล่อครับผม เดี๋ยวไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมมาคุยคนเดียวคนมันเหงาอ่ะช่วยไม่ได้ <laughs> มีพอดแคสต์ที่ไหนบ้างวะนั่งคุยคนเดียวโดยมันเหงาจริงจังไงใช่ครับผมเหงามากเหงาเหงาก้นๆเลยอ่ะว่าไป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 เอาล่ะครับในวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอาถามมาได้ชื่อคลิปก็เขียนอยู่ไม่ใช่เหรอเออนั่นแหละโดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยแล้วก็รีวิวซีรีส์ Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นที่สี่นั่นเอง ซึ่งก็ขอบอกกันไว้ก่อนเลยว่าไอ้คลิปนี้เนี่ย มีสปอยใช่ครับผมคลิปนี้เนี่ยมีการเปิดเผยเนื้อหาของซีรีส์ครับทั้งดุ้นเลยใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ออกไปก่อนก็แล้วกันนะครับซึ่งก็เตือนละเอออ่ะมาเริ่มดีกว่า คือตัวซีซั่นที่สี่เนี่ยจะดำเนินตั้งแต่ตอนที่ว่าหลังจากที่ว่าจบซีซั่นที่สามครับทิ้งทิ้งท้ายหน่อยอ่ะเผื่อคนลืมนะครับซีซั่นที่สามเนี่ยตอนจบนะครับคือนางเอกเนี่ยหรือว่าบรุกลินครับโดนจับโดนดร.วูดจับไปครับชาวแก๊งเนี่ยก็พยายามที่จะแบบช่วยเหลือครับจนสรุปครับพวกเขาเนี่ยก็คิดกันว่าจะเอาข้อมูลออกไปครับแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กเปล่าๆเนี่ยไปให้ดร.วูแทนคือในแฟ้มเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ไดโนเสาร์ไปจนถึงพวกที่เป็นสัตว์ประหลาดเลยเอาง่ายๆคือถ้าดร.วูได้แฟ้มนั้นไปแล้วก็เรียบรองครับโลกบันเทิงแน่นอนบันเทิงบันเทิงทำไมวันนี้ลิ้นพันยังวะก็ถ้าวันนี้ลิ้นพันก็ขอไปด้วยนะครับนำมาตอนกลางคืนคนมันง่วงนอนแล้วหลังจากนั้นนะครับคือมันก็เริ่มที่จะแบบส่อแววอะก็คือบักเกนจินั่นเองครับผมครับอืม อะไรอะก็ต้องเรียกว่าผู้สาวเข้าตานะครับคือแบบไม่ยอมฟังเพื่อนเลยวิ่งไปช่วยผู้สาวนะครับนะจนสุดท้ายคือถ้าไม่ได้แองคิโลซอรัสบัมบี้มาช่วยก็ไม่รู้จะรอดกันหรือเปล่าครับแก๊งเด็กๆพวกนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อกับซีซั่นนี้กันเลยดีกว่า พอเด็กๆเนี่ยเอาชนะพวกดร.วูไปได้แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินทางไปตามทะเลนะครับนะออกทะเลใช่ออกทะเลจะบอกว่าภาคนี้ออกทะเลก็คือออกทะเลแบบออกทะเลจริงๆเลยถามว่าเอาเรือมาจากไหนก็เรือของพวกนักล่าไดโนเสาร์นั่นแหละครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ประมาณซีซั่นที่สองหรือซีซั่นที่สามผมลืมแล้วไม่ได้ดูนานและในขณะที่ชาวแก๊งกำลังนั่งเรืออยู่เนี่ยครับพวกเขาก็มีแบบคุยนู่นคุยนี่กันตามภาษาเด็กนะครับนะแต่คือมีอยู่สองคนที่ไม่ค่อยลงรอยกันก็คือไอเกนจิกับพระเอกดาเรียสครับเอาง่ายๆก็คือผู้สาวเข้าตานั่นแหละเกนจิเนี่ยมันโกรธที่ว่าดาเรียสไม่ยอมไปช่วยบรุกลินเว้ยมันก็เลยไม่ยอมคุยกับดาเรียสก็คือกลายเป็นละครไทยไปซะงั้นนะครับนะจูราสสิคเวิลด์บรุกลินเนี่ยก็ต้องแบบไปคุยกันเองนะครับนะก็คือแบบยังไงอ่ะเป็นสะพานเชื่อมเพื่อนจนสุดท้ายก็กลายมาเป็นเพื่อนกันปกติแล้วก็ โดนโมซาซอรัสมาจากไหนก็ไม่รู้พังเรือจนไปตกบนเกาะเว้ยซึ่งเกาะนี้ก็ไม่ใช่เกาะโซน่าครับเป็นเกาะที่แบบอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละผมไม่รู้ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องชีวภาพสักเท่าไหร่เสร็จแล้วพอทั้งคู่ไปเกยฝั่งบนเกาะเนี่ยพวกเขาก็แบบอู้ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเออก็มีงงตามภาษาหนังนั่นแหละและหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเข้าไปในเกาะครับพวกเขาก็พบว่าที่นี่เนี่ยมันจู่ๆก็กลายมาเป็นทะเลทรายแล้วก็กลายมาเป็นป่าจนสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแบบโอ้ อะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะตอนนี้ก็มีสไมโลดอนโผล่ออกมาครับหรือว่าแมวเขี้ยวดาบนั่นเองถึงในซีรีส์จะเรียกว่าเสือแต่อันที่จริงมันคือแมวครับแต่เสร็จแล้วพอพวกเขาเดินผ่านอุโมงค์มาเนี่ยพวกเขาก็เจอเข้ากับป่าครับมันคือป่าที่เป็นกรงขังทีเร็กเว้ยซึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งครับกำลังศึกษาพฤติกรรมของทีเร็กอยู่คือมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเลยเว้ยตอนแรกๆเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยตั้งใจดูซึ่งก็เท่าที่ได้ฟังมามันมาจากเกาะโซน่าเว้ยไอ้พวกทีเร็กพวกนี้เนี่ยแต่แล้วด็อกเตอร์เนี่ยก็แบบตกใจเฮ้ยไอ้พวกเด็กมาจากไหนแล้วทีนี้เด็กก็อธิบายไปว่าโอ้พวกกูมาจากเกาะโซน่าเดี๋ยวเกาะโนบลาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เกาะโซน่าขอไปด้วยครับลิ้นมันพันซึ่งพอพูดกันไปพูดกันมาครับด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยก็แนะนำตัวเองว่าเขาเนี่ยคือด็อกเตอร์เทอร์เนอร์ซึ่งเป็นแมนตาคอปนะครับแมนตาคอปคืออะไรคือมันเป็นบริษัทคู่แข่งของ Jurassic World ถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูซีซั่นที่หนึ่งเอานะครับนะชาวแก๊งเด็กเนี่ยมันก็เลยพยายามที่จะหาทางออกจากเกาะครับแต่ว่าก็โชคดีนะครับนะที่ป้าคนนี้เนี่ยแกไม่ใช่ตัวร้ายระหว่างนี้ก็มีการแบบผจญภัยแล้วก็สืบดูความแปลกๆนะครับคือเด็กเนี่ยมันก็ขี้เสือกตามธรรมดาของเด็กนั่นแหละตั้งแต่เจอหุ่นยนต์หมานะครับนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะเสร็จแล้วก็เออเกือบตายหลังจากนั้นก็เราก็จะได้รู้จักกับเจ้านายของด็อกเตอร์เทอร์เนอร์ครับก็คือเขาเนี่ยมีชื่อว่าแคช อืมชื่อเหมือนไฟขยะเลย <laughs> เอาจริงๆชื่อเหมือนไฟขยะจริงเว้ยตอนผมได้ฟังแรกๆนี่คือแบบอะไรนี่นี่ชื่อจริงเหรอล้างแคทไฟขยะโอ้โหนึกถึงโทรศัพท์สมัยก่อนเลยที่ว่าแบบจะโหลดเกมอะไรเงี้ยก็ต้องล้าง cache ก่อนนะครับนะคือพื้นที่มันเต็มก็คือบักฮัมแคทคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ว่าแบบใช้ให้แซมมี่เนี่ยไปขโมย ดี เอ็น เอ แล้วก็ข้อมูลจาก Jurassic World ครับเอาง่ายๆก็คือไปเป็นสายนั่นแหละแล้วก็แบบบังคับขู่เข็นครอบครัวนะครับนะประมาณนั้นขู่ว่าจะแบล็กเมลอะไรสักอย่างนี่แหละผมลืมซึ่งพวกเขาก็ต้องต่อสู้กับหุ่นยนต์หมาด้วยนะครับนะหุ่นยนต์หมากระป๋องโดนทุบหัวทีเดียวตายนี่คือแบบโคตรกากซึ่งด็อกเตอร์เมเทอร์เนอร์เนี่ยแกเป็นคนที่โดนจ้างให้มาวิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์ในเกาะแห่งนี้ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วบักฮัมแคทเนี่ยจะมาดูงานวิจัยประมาณนั้นครับซึ่งก็คือแบบบอกเลยว่าบักฮัมแคทเนี่ยเป็นคนที่อะไรไม่รู้นะครับนะคือบุคลิกแม่ง คนละอย่างกับบทเลยบทโคตรตัวร้ายแต่บุคลิกคือแบบ อะไรนั่นตัวร้ายจริงเหรอแล้วคือความโหดอีกอย่างของบักหำคนนี้ก็คือมีโดรนตามเป็นสิบเลยเว้ยแถมมีหุ่นยนต์หมาเป็นร้อยแล้วคือผมไม่เข้าใจว่าจะ เลี้ยงไดโนเสาร์ทำไมเนี่ยเมื่อแม่งมีวิทยาการล้ำสมัยขนาดนี้คือเอาหุ่นยนต์โดรนไปขายยังได้เงินกว่าเอาไดโนเสาร์ไปขายอีกเว้ยแต่ก็อย่างว่านะครับหนังมันก็แบบเอาเป็นว่าผมพยายามไม่คิดละกันเสร็จแล้วแคทเนี่ยก็ไปแอบขโมยงานวิจัยของเมย์มาครับก็คือเมย์เนี่ยพยายามวิจัยแบบ การสื่อสารกับไดโนเสาร์ประมาณเนี้ยแต่แล้วไอ้บักฮัมแคทเนี่ยก็เกิดสนใจเว้ยก็เลยคิดจะก็คือแบบเออได้งานมาแล้วไม่เอาแม่งแล้วเขี่ยออกแม่งเลยก็คือตัวร้ายนั่นแหละง่ายๆซึ่งสุดท้ายด็อกเตอร์เทอร์เนอร์เนี่ยแกก็โดนแรปเตอร์ข่วนครับแล้วก็กระต่ายในขณะนั้นเองก็มีการศึกชิงเจ้าไดโนเสาร์นะครับนะก็คือบักฮัมแคทเนี่ยบังคับให้ไดโนเสาร์มาสู้กันครับโดยการใช้โดรนโดรนที่มันบินได้แล้วก็ช็อตไฟฟ้าแล้วก็ขู่ไดโนเสาร์ให้มาสู้กันประมาณนั้นเลยส่วนดาเรียสก็พยายามที่จะไปช่วยไดโนเสาร์เว้ยแต่สุดท้ายก็โดนแคทเนี่ยจับได้ครับเขาก็เลยตีเนียนนะนะก็ประมาณแบบผมเนี่ยหลงทางมาจากเกาะอิสลานูบลากับพ่อเสร็จแล้วพ่อผมก็โดนไดโนเสาร์กินและทีนี้ผมก็เลยออกมาจากเกาะนั่นแล้วก็มาอยู่ที่นี่ซึ่งก็มัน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 แถไปตามเอ่อแถจนลงคูอะง่ายๆแต่คือตัวร้ายแม่งเป็นถึงอัจฉริยะสร้างหุ่นยนต์ได้คือมันโดนเหล็กหลอกได้ไงวะเนี่ยซึ่งสุดท้ายบักฮัมแคทเนี่ยก็ยอมให้ ดาเรียสเนี่ยไปอยู่กับเขานะครับนะแต่คือไม่ได้อยู่ธรรมดาด้วยเว้ยมีการปรับปรุงหุ่นยนต์ชนิดใหม่มาสอดส่องเด็ก <laughs> ถึงขนาดเอาหุ่นพิฆาตมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กเลยเหรอเนี่ยดูดิซึ่งไอ้แผนของแคทเนี่ยก็คือเขาพยายามที่จะ หาอะไรใหม่ๆให้นักลงทุนเนี่ยครับมาให้เงินมาให้เงินทุนในการสร้างบริษัทอะไรสักอย่างของเขานั่นแหละเป็นเรื่องแบบพวกบริษัทนะครับนะอารมณ์ประมาณคล้ายๆตัวร้ายในเรื่อง Jurassic World Fallen Kingdom อะที่เห็นเงินก็ หาทำทุกวิถีทางเลยเพื่อเงินเริ่มจากตอนแรกเนี่ยเขาอยากให้ไดโนเสาร์สู้กันครับพอไปไปมาๆเนี่ยไอ้บักฮัมแคทมันก็อยากที่จะฝังชิปเข้าไปในหัวไดโนเสาร์นะครับเนี่ยก็คือ ฝังแบบควบคุมไดโนเสาร์ครับซึ่งมาจากงานวิจัยของเมย์นั่นเองในตอนแรกเนี่ยครับแคทมันก็เหมือนจะไม่ค่อยไว้ใจดาเรียสครับก็เลยให้เขาเรียกไปยิงชิปใส่สไปโนซอรัสในระหว่างนั้นเองครับบรูคลินกับเพื่อนๆเนี่ยก็ไปขโมยหุ่นยนต์มานะครับนะแล้วก็เอามาสับเปลี่ยนกับตัวที่เป็นพี่เลี้ยงของดาเรียสจากนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยยิงชิปสำเร็จซึ่งสุดท้ายก็แผนก็เป็นไปได้ดีครับก็คือเขาเนี่ยได้ข้อมูลได้ส่งข้อมูลกันอะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็เช่นเดิมครับเป็นถึงนักธุรกิจแม่งโดนเด็กหลอกอีกแล้วเสร็จแล้วหลังจากที่บักแคทเนี่ยวิจัยชิปบ้าบอคอแตกของมันไปจนชิปเนี่ยมันสามารถใช้การได้ครับซึ่งเขาเนี่ยก็เอาไปใช้กับลูกไดโนเสาร์นะครับนะในตอนแรกพวกเด็กๆก็พยายามช่วยไดโนเสาร์ครับแต่ว่าสุดท้ายก็โดนจับมาตัวหนึ่งครับก็คือไอตัวคอยาวแบล็คคิโอซอรัสนั่นเองแล้วก็โดนยิงหัวแล้วก็ควบคุมแบบ น่าสงสารมากเลยฉากนี้โดนอารมณ์ประมาณโดนควบคุมจิตใจจนทำอะไรไม่ได้อะจนสุดท้ายเนี่ยพวกเด็กๆมันก็แบบทนไม่ไหวนะครับนะก็เลยจับบักแคทเนี่ยขังกรงขังห้องซะเลยคือแบบมันโคตร cringe เลยเว้ยคุณผู้ชมแม่งเป็นถึงนักธุรกิจเมตาคอร์ปนะครับนะโดนเด็กหลอกจับขังคุก <laughs> เสร็จแล้วพอพวกเขาจับแคทขังคุกได้เนี่ยพวกเขาก็แบบมาเย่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 กันนะครับนะแล้วทีนี้ก็มารู้ทีหลังว่า แคทแม่งหนีออกไปคือทีนี้แหละครับชิบหายกว่าเดิมอีกและในขณะนั้นเองครับเจ้านายของแคทเนี่ยก็เดินทางมาที่เกาะแห่งนี้ครับแล้วก็เริ่มทำภารกิจแบบ จับไดโนเสาร์มาทารุณกรรมเหมือนเดิมนั่นแหละรวมถึงมีการปลูกป่าใหม่ด้วยเว้ยใส่ไดโลโฟซอรัสมาด้วยอันนี้คือเป็นแบบอะไรที่โคตรจะ peak แล้วก็เซอร์ไพรส์นะครับนะแล้วที่ peak กว่านั้นคือคนที่เป็นประธานบริษัทเอ้ยเจ้านายของบักแคทเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือพ่อของเคนจินั่นเองเอ้ยเฮ้ย ลูกมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ยโอ้ข้าคือพ่อของเจ้า แล้วก็ตัดจบพรึบแบบทิ้งโคตรๆคือแบบ เอ้ยจบกันแบบนี้เลยเหรอวะไม่สงสารกันเลยสรุปสุดท้ายนะครับก็คือผมเนี่ยให้คะแนนเรื่องนี้ไปที่ หกจุดห้า เต็มสิบแล้วกันเพราะว่างานเขียนบทเนี่ยยังกากไปนิดนึงโดยตัวหนังพยายามทำให้แตกต่างจากภาคอื่นๆครับแต่ว่าไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องความแปลกใหม่ในเรื่องพล็อตกับไอเรื่องหักมุมอะไรพวกนี้ก็ยังคงน่าติดตามแล้วก็สนุกอยู่ครับแต่ก็ยังมีการกระทำบางอย่างของตัวละครเว้ยคือมันใส่มาเพื่อดราม่าเออไม่ต้องมีก็ได้อะที่จริงคือถ้ามันจะมีก็ควรมีตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเว้ยอย่างจากที่ว่าบรุกลินแฮกหุ่นยนต์นะครับนะแล้วคนอื่นเชียร์มากไปจนสุดท้ายแม่งมันทำไม่ได้แล้วก็มาดราม่ากันคือไอ้เรื่องยูทูบเบอร์มันควรใส่ประเด็นนี้เข้าไปตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้วโว้ยแล้วมายัดในซีซั่นที่นี้ทำไมอ่ะมันไม่อินเว้ยต่อมาคือไอซีน service ship เรือหรืออะไรสักอย่างนี่แหละคือแม่งมี moment ตลอดสิบนาทีเลยเว้ยเหมือนที่มีคนมาบอกในเพจผมนะครับนะแม่งเป็นหนังดราม่าวัยรุ่นแล้วก็มีไดโนเสาร์เป็นตัวประกอบคือบอกเลยว่าภาคนี้คนละขั้วกับ Jurassic World เลยจะกลายเป็นแนวสืบสวนสอบสวนไซไฟนักวิทยาศาสตร์แบบผจญภัย <laughs> คือมันไม่ใช่สวนสนุก Jurassic World ไดโนเสาร์แล้วนะครับนะมันกลายมาเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีเว้ยอีกอย่างตัวละครบางตัวเนี่ยมันฉลาดเกินนะครับนะในขณะที่การกระทำเนี่ยยังดูเหมือนเด็กอนุบาลอยู่เลยคือมันโคตร cringe เลยเว้ยโคตรขัดใจแบบสุดๆเลยก็เลยให้ไปที่ หกจุดห้า นะครับนะที่ผมให้มากก็เพราะว่าผมเนี่ยตามมาตั้งแต่ Jurassic Park แล้วก็ค่ายครีเทเชียสซีซั่นที่หนึ่งแล้วไงพอมาเจอพวกสไปโนแล้วก็ไดโลโฟซอรัสหรือว่าจุดหักมุมตอนจบมันก็แบบอืม ใช้ได้นะครับนะถ้าหากว่าไม่มีไดโนเสาร์พวกนี้กับตอนจบมาช่วยนี่คือมันก็กลายเป็นซีซั่นกากๆซีซั่นหนึ่งไปนั่นเองเปิดเรื่องมาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับแต่พอมากลางๆเรื่องคือมัน ไม่รู้จะยืดไปทำไมแต่ก็ไม่เป็นไรครับให้อภัยได้นะครับนะในฐานะแฟนไดโนเสาร์อ่ะคราวนี้ตาผมรีวิวบ้างก็ให้ ห้าจุดหนึ่ง เต็มสิบครับคือน่าเบื่อไม่สมเหตุสมผล นี่คือมุมมองสำหรับคนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับ Jurassic Park หรือว่าชอบไดโนเสาร์คืออย่างที่ palmmyz คนแรกว่ามานั่นเองมีการยัด moment ความรักมากเกินไปจนมันน่าเบื่อนะครับนะแทนที่จะตื่นเต้นเหมือนกับซีซั่นก่อนๆมันจะกลายเป็นอนิเมะญี่ปุ่นไปแล้วอะซึ่งสำหรับใครที่เชียร์ไอ้เรื่องแบบนี้ก็อาจจะชอบก็ได้นะแต่ตัวตัวตัวผมนี่คือแบบไม่ค่อยยินเลยเว้ยแต่ถ้าจะใส่มาก็ใส่ได้ครับแต่ว่าไม่ใช่ใส่มาสิบนาทีครั้งแบบนี้นะนะคือแม่งมาทุกตอนเลยมันน่าเบื่อแล้วก็อีกอย่างครับที่ผมเนี่ยไม่อยาก ship คู่พระเอกกับนางเอกตั้งแต่แรกก็เพราะว่าผมเก็ตมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเว้ยคือตอนแรกเนี่ย ship พระเอกนางเอกปกติได้แหละสุดท้ายก็นางเอกไปคบกับเพื่อนพระเอกนะครับนะอารมณ์เดียวกันเลยคนดูแม่งกำหมัดเลยครับเพราะงั้นในส่วนนี้ก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับต่อมาก็คือโมเดลไดโนเสาร์ครับผมรู้สึกว่ามันสวยขึ้นมากเลยอย่างเดโลโฟซอรัสคือชอบมากเว้ยมีความธรรมชาติแล้วก็คล้ายจูราสสิกพาร์ครวมถึงมีการล่าแบบเป็นกลุ่มน้ำนะไม่ได้เหมือนหมาแบบบลูภาค Jurassic World แล้วก็อีกอย่าง ซี จี ขนของเสือเขี้ยวดาบเนี่ยเอ้ยแมวเขี้ยวดาบคือแบบสวยมากสวยแบบสวยสุดๆอะ ใครคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็มาคุยกันได้นะครับไอเรื่องโมเดลเนี่ย แทบจะไม่มีข้อติเลยเว้ยแล้วก็เหมือนที่ palmmyz คนแรกบอกไปเลยครับซีซั่นนี้เนี่ยก็พยายามที่จะทำให้มันแตกต่างจากซีซั่นก่อนๆนะครับนะแต่ไปไม่สุดมันก็ยังคงวนอยู่กับดราม่าแล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่สมเหตุสมผลเลยเว้ยทั้งที่บางดราม่าเนี่ยมันควรจะจบไปแล้วหรือว่าแบบมันควรจะทำไปตั้งนานแล้วก็เพิ่งที่จะเอามาทำหรือว่าเอามาเล่าใหม่อีกรอบหนึ่ง อย่างไอเรื่องสามัคคีคือพลังพลังคือโคมจำไว้นะโยมโคมคือกะละมังคือมันจะสามัคคีอะไรกันนักหนาวะเนี่ยสามัคคีกันมาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอแล้วคือซีซั่นที่สองก็เราต้องสามัคคีกันซีซั่นที่สามก็เอาสามัคคีกันซีซั่นที่สี่เอาสามัคคีกันอีกแล้วไม่ต้องย้ำก็ได้เว้ยรู้อยู่แล้วว่ามันสนิทกันแล้วนะครับนะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าชอบฉากที่ว่าเด็กๆเนี่ยท้อมากเลยนะครับแบบ อารมณ์แบบไม่ได้กลับบ้านสักทีอะดูดิต้องสู้กับตัวร้ายอีกบ้านก็ไม่ได้กลับคือมัน ดึงอารมณ์แบบ ดิ่งแบบลงเหวเลยนะครับนะแต่มันยังไปไม่สุดคือมันจู่ๆก็แบบเฮ้ย ดึงอารมณ์เลยเหรอโอเคเดี๋ยวดิ่งตามก็ได้ <laughs> ในส่วนความคิดเห็นจากที่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบไดโนเสาร์ก็เลยให้ไปที่ ห้าจุดหนึ่ง เต็มสิบครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ชอบไดโนเสาร์เหมือน palmmyz คนแรกนะครับนะคนที่ชอบไดโนเสาร์อาจจะคิดอีกแบบนึงนะครับดังนั้นก็ก็เหมือนผมไงที่ชอบไดโนเสาร์ก็เลยให้คะแนนซะเยอะเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคือที่ผมให้คะแนนกันสองคนก็เพราะว่าอยากจะปรับแบบเปรียบเทียบมุมมองของคนที่ชอบไดโนเสาร์กับคนธรรมดาที่มาดูเรื่องนี้นะครับก็เลย อยากจะแบบอยากจะดูมุมมองว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง ส่วนคนไหนที่คิดเห็นยังไงกับซีซั่นนี้ก็มาเม้นต์กันได้นะครับเพราะงั้นก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะเว้ยส่วนถ้าหากผมไปสปอยอะไรมากก็ ขอโทษด้วยนะครับนะเอ้า ก็เตือนเอาไว้แล้วไม่ใช่เหรอมีสปอย ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง spoil แล้วขอด่าสักทีดินี่เป็นอะไรกันนักหนาวะคือไม่มีปัญญาทำคอนเทนต์อื่นกันเหรอนอกจากแบบปลิงคือแบบมันปลิงยังไงคุณผู้ชมลองคิดตามนะซีรีส์เข้าปุ๊บอะบางช่องมันหยิบมาเล่าเลยเว้ยคือไม่ได้ผ่านการเอาไปทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มอะไรเลยนะเอามาเล่าทั้งรุ่นนะแทนที่จะแบบแนะนำว่าให้คนไปดูแน่กองถูกลิขสิทธิ์อะไรกันแบบเนี้ยคือคำว่า spoil มันคือการเปิดเผยเนื้อหาไม่ใช่เหรอแต่นี่อะไรเอามาเล่าทั้งรุ่นเลยเว้ยไม่ต้องให้แซะนะครับนะว่าช่องไหนคนที่ดู spoil ก็เหมือนกันเน็ตฟง Netflix ก็ไม่ดูไปดู spoil มันหนุกเหรอ ดูรีวิวก็ได้นี่เหรอคือพวกนั้นแม่งผิดลิขสิทธิ์ไม่พอยังไปปลิงอีกโคตรแย่มันก็แย่จริงนั่นแหละเว้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วขอไปสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วคือคนที่ทำช่อง spoil ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คนรุ่นใหม่กันทั้งนั้นใช่ไหมแต่ที่จะช่วยความรู้เด็กๆรุ่นใหม่ว่าไอ้การละเมิดลิขสิทธิ์พวกนี้เนี่ยมันไม่ดีนะมันส่งผลเสียต่อวงการบันเทิงอะไรแต่นี่คือแบบแม่งเอามาหากินกันเองอ่ะคือแบบแล้วเดี๋ยวเชื่อเลยครับว่ายังไง camp cretaceous ซีซั่นที่สี่เนี่ยก็ต้องมีคนเอาไป spoil อีกคือ Netflix แม่งไม่ต้องได้กำไรกันแล้วอ่ะไอ้มันเข้ากระเป๋าพวกนี้หมดเลยเนี่ยประเทศแม่งจะพัฒนาได้ไงวะแค่เรื่องลิขสิทธิ์อย่างแบบไอ้น้อยๆพวกเนี้ยยังละเมิดกันหน้าด้านๆเลยคือถ้าคุณจะเอามาทำคลิปแนวสร้างสรรค์อย่างรีวิววิจารณ์หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่ผิดเว้ยตามหลัก fair use อ่ะแต่นี่คืออะไรแม่งเอาหนังเข้ามาเล่าทั้งรุ่นเลย ไม่อยากจะเชื่อนะครับนะว่าจะมีคอนเทนต์แบบนี้ในโลกด้วยเออมันก็เป็นช่องโหว่ของแพลตฟอร์มไงอีกอย่างระบบไทยเนี่ยมันก็แย่ด้วยเว้ยดังนั้นคนแย่ๆมันก็เลยออกมาทำกันแบบนี้นั่นแหละคือแบบถ้ากฎหมายมันมีการลงโทษพวกละเมิดลิขสิทธิ์กันแบบจริงจังเนี่ยอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกเว้ยอย่างในปัจจุบันครับไทยแม่งเว็บเถื่อนเต็มหน้าฟืดรัฐบาลก็อยากแบนหนังโป๊นะครับนะคือมัน ไม่ใช่เว้ยมันควรจะแบนให้หมดเลยไอ้พวกโฆษณาเว็บเถื่อนนะคือเว็บไหนแม่งโฆษณาเว็บเถื่อนคือแบนๆให้หมดไปเลยนี่อีกอย่างไอ้พวกเว็บหนังเถื่อนมันยังเข้าง่ายกว่าไอ้พวกแบบเว็บพวกนั้นอีกน้องๆหนูๆตัวเล็กๆที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็เข้าถึงง่ายเว้ยดูหนังออนไลน์ดูหนังฟรีอะไรพวกเนี้ยแม่ง search เว็บเจอหมดเลยแล้วแต่ละเว็บมันก็จะแฝงโฆษณาพนันกันเต็มไปหมดคือแบบไม่มีไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเหรอบอกจะจัดการจัดการแต่ไม่เห็นมีแมวอะไรเกิดขึ้นเลยนี่แหละครับคือช่องโหว่อันนี้เห็นด้วยเลยเว้ยคือพวก spoil หนังบางทีแม่งก็เอามาจากเว็บเถื่อนกันทั้งนั้นตามปกติแล้ว Netflix หรือว่าแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยจะมีการปิดกั้นไม่ให้แคปหน้าจอครับแต่คือมันยังมีคนเอาไปเล่าได้แล้วก็แคปภาพไปลงแคปวิดีโอไปลงอะไรพวกเนี้ย มันแบบถ้าไม่ใช่ เว็บเถื่อนมันจะเอามาจากไหนอะแล้วพอคนดู spoil เสร็จมันก็จะเกิดอะไรขึ้นต่อรู้ไหมก็ไม่ไปดูของถูกกับลิขสิทธิ์กันดิเว้ยจะดูทำไมรู้แล้วแต่ผมอ่านตามคอมเมนต์พวก spoil หนังนะเห็นว่ามีคนบอกว่าดู spoil แล้วไปดูของถูกลิขสิทธิ์อันนี้มันคืออะไรวะก็คือคนพวกนั้นต้องเป็นแบบยังไงอะทำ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 เหี้ยอะไรได้แบบ ทำความดีกลบอะคือมันแบบทำไปแล้วความดีแค่นี้มันจะกลบได้ไงวะไอ้พวกที่ทำคอนเทนต์มันก็ได้เงินไปอารมณ์ประมาณดูโฆษณาเว็บพนันนะครับเนี่ยก็คือไอ้พวกนั้นก็ได้ตังค์กันไปทั้งนั้นเลยเพราะงั้นพวกนี้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เป็นคนผิดเหมือนกันแล้วตำรวจประเทศไทยปล่อยไว้ได้ไงไม่รู้อีกอย่าง YouTube เนี่ยมันเข้าถึงง่ายด้วยเว้ยแล้วคือแบบยิ่งมีเยอะเท่าไหร่เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมามันก็จะแบบถูกปลูกฝังมากเท่านั้นนะครับนะขนาดเมื่อก่อนที่แบบผมยังเข้าใจผิดเลยเว้ยว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาทั้งทั้งที่มันคือแบบ ผลงานชิ้นหนึ่งของคนคนหนึ่งที่อุตส่าห์ลงแรงแล้วก็ลงทุนสร้างขึ้นมาครับแล้วเราเอามันไปหากินแบบฟรีๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปใส่โฆษณาอะไรบ้าๆบอๆใส่ไปอีกคือแบบเอาของเขามาหากินแล้วก็เอาของเขามาทำลายอีกทีนึงอะคือมัน มันมันมันโคตรเลวเลยเอาตรงๆเพราะงั้นแล้วไอ้พวกคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยไม่ควรไปสนับสนุนเลยเว้ยไอ้เรื่องหากินกับผลงานคนอื่นเนี่ยเป็นผมถ้าหากมีใครเอาแบบหนังสือการ์ตูนที่ผมแต่งไปหากินเองผมก็เดือดเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะไม่ทำอะไรเลยเว้ยเขาก็พยายามที่จะทำนะครับนะแต่มันเยอะเกินไปอ่ะมันเยอะเหมือนกับเกมเถื่อนนั่นแหละมันเยอะจนเอาไม่อยู่ละแบบนี้ไงประเทศมันถึงไม่พัฒนาสักที ตาสว่างกันได้เลยเว้ยคุณผู้ชมไอ้เรื่องลิขสิทธิ์อ่ะมันไม่ใช่เรื่องแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับนะ Netflix เก้าสิบเก้าบาทเก็บแป๊บเดียวก็ไม่ได้เว้ยแต่เกมยิงปืนที่ขึ้นต้นด้วยตัว F นี่เติมเงินไปเป็นพันมันเป็นสินค้านะครับคุณผู้ชมไอ้ของพวกนี้เนี่ยถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องดูมันไม่ใช่ของเสรีที่ใครจะเข้าไปหากินหรือว่าดูได้ฟรีๆเว้ยคนสร้างเนี่ยก็ลงทุนกันไปกี่ล้านแล้วถ้าเสือกไปดูของเขาแบบฟรีๆโดยที่คนสร้างไม่ได้ประโยชน์ก็เท่ากับโจรนั่นแหละเอาจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะเดือดอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่มันเหมือนกับแบบไม่เกียรติอาชีพภาพยนตร์หรือว่าอะไรพวกนี้เลยบอกอยากเปลี่ยนแปลงประเทศสาธารณรัฐนะครับนะแต่เรื่องลิขสิทธิ์แม่งยังทำเป็นเรื่องเล็กอยู่เลยผมเองก็เหมือนกันนะครับเคยคิดว่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างที่บอกไปเลย <laughs> สปอยหนังผมก็ทำมาแล้วเกมเถื่อนหนังเถื่อนผมก็ ทำมาหมดแล้วแฮกเกมอะไรคือแบบ มันเหมือนเป็น เรื่องที่ปกติอ่ะมันเป็นเหมือนกับเรื่องปกติของคนในยุคอดีตอ่ะคือเพราะว่าเป็นมนุษย์ไงมันก็เลยแบบมีการคิดอะไรที่ให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันครับไม่มีการเอาเปรียบอะไรแบบเนี้ยเพราะงั้นถ้าหากว่ายังมีการเอาเปรียบเกิดขึ้นอีกก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะครับเนี่ยคือมัน ไม่ใช่คนแล้วอ่ะเพราะงั้นมันก็ไม่ดีนะครับอย่าไปสนับสนุนของพวกนี้จริงเลยอันนี้ที่ว่าคนบางคนก็มองเป็นเรื่องปกติแต่ว่าพอมีคนมาพูดหรือโดนลงโทษแบบจากลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยก็ไปโกรธเขาอีกอย่างไอ้ช่องสปอยบางช่องนะครับนะโดนลิขสิทธิ์ห้ามสร้างรายได้ออกมาโพสต์งอแงระบบ YouTube คือโคตรคริสเนี่ย <laughs> ตัวเองทำผิดพอ YouTube ลงโทษร้องเหมือนหมาเลยแต่คือต่อให้เขาโดนไปก็ยังมีคนติดตามอยู่เว้ยไอ้คนพวกนั้นก็อาจจะหากินกับสปอนเซอร์ก็ได้ <laughs> เออว่าแต่ไอเหตุการณ์โดนเหลืองแล้วออกมาโพสต์นี่คุ้นๆนะช่องไหนมาบอกได้เปล่าเออ ก็ ก็ผมนั่นแหละเออเมื่อก่อนเออเมื่อก่อน ผมเองเมื่อก่อน ถามมาได้ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวก่อนที่จะชิบหายผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคิดว่ากลัวเก็ตทัวร์ลงนี่คิดคิดว่าผมกลัว อย่างน้อยผมก็รู้ตัวนะครับว่าผมพูดในสิ่งที่ถูกต้องดังนั้น ผมจะกลัวทำไมใครที่ชอบคอนเทนต์ spoil ก็มาร่วมกันตรงนี้ครับ ส่วนผมจะไปตรงนู้นแล้วก็กดรายงานด้วยแค่นี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละกันจบคลิป